สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set นะครับ ปิด ปิด ครึ่งเช้านะครับ ก่อนจะต่อตอนบ่ายนะครับ ลบอยู่ สามจุดสองสาม จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าแปด จุดนะครับ ราคา หนึ่งสองสาม นะครับ โดย set ติดลบนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ไอ นั้นก็บวกอยู่ หนึ่งจุดศูนย์แปด จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับสำหรับ set สำหรับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็ยังขัดแย้งกันอยู่ แต่ว่า ในแนวโน้มนะครับ เราก็มองว่าราคาของ set จะต้อง มีจังหวะ sideway up ขึ้นมา ค่อยๆกลับ set ขึ้นมานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเก็งกำไรต่อนะครับ ในการดู Most Active Volume ในวันนี้นะครับ แม้ว่า set จะติดลบ สาม จุดก็ตามนะครับ โดยนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือ XPG นะครับ XPG ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ราคาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม จุดนะครับ ราคามาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ เขาก็ลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกทะลุขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ force sell ไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ พี อี อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดหก เท่านะครับ มี yield ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส มี ดี พี เอส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า อี พี เอส มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น นี่คือการกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ไปดู XPG นะครับ กราฟก็บอกว่าราคาดีดกลับขึ้นมานะครับ เป็นจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นมา แล้วก็เริ่มมี parabolic SAR มารองรับอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับ XPG นะครับ แล้วก็สวนกระแสของ set ที่ติดลบ สาม จุดนะครับ แม้ว่าวันนี้จะ ราคาจะมี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ มี volume เข้าอยู่ หนึ่งร้อยสามจุดหกห้า million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal นะครับกำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น Zero นี่เองนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้กลับขึ้นไป ยืนอยู่บน สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามี indicator หลายตัวยืนยันว่าจะจังหวะค่อยๆ peak กลับขึ้นไป เพราะนั้นนักลงทุนก็เตรียมเก็งกำไรต่อไป แล้วก็เขากำลังจะไปปิด gap เดิมที่ เปิด gap เอาไว้นะครับ ถ้าสามารถขึ้นไปปิดได้ราคาก็จะ sideway up ขึ้นไป นั่นก็จับตาดูนะครับ โดย แนวรับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ตรงกลาง ตัวแรกก็จะอยู่ที่ราคาประมาณสัก ศูนย์จุด ห้า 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 ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกสาม นะครับ จะทำกำไรขึ้นไปนะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับนั่นก็คือ TTB นะครับยังไง TTB ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมมี Most Active วันนี้ แต่ว่า ราคานั้นย่อลงมานะครับสำหรับ TTB โดยวันนี้ลบไป ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมา TTB ก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่อยู่ที่ แปดจุดแปดเจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ ตัวนี้ TTB ยังคงเป็นจังหวะ sideway sideway ไปทางด้านข้างอยู่ เพราะว่าราคายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนั่นเอง แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนแนวต้านยังคงเป็นจังหวะสูงสุดของกรอบ Linear Regression นะครับ ที่ราคา อยู่ที่ หนึ่งจุด เก้า เก้าศูนย์ บาทนะครับสำหรับ ราคาของ TTB นะครับ แม้ว่าวันนี้จะเป็นการขายนะครับ โดยมีแท่งเทียนสีแดง มีไส้เทียนแท่งเทียนนะครับ ไส้ไส้ volume นะครับ เป็นสีแดง มี volume ทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ไอ้จุดเจ็ดแปด million ก็ตาม เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ ส่วน โอ บี วี ก็ sideway down เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องตั้ง cut loss นะครับ ตัวนี้ตั้ง stop loss ที่ราคากึ่งกลางของตัว linear regression นะครับ ที่ราคา หนึ่งจุด เก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดเก้า แล้วกัน หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือ BTS นะครับ BTS วันนี้ก็ย่อลงมานะครับไปแนวรับนะครับ แนวรับมาอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ สตางค์นะครับ โดยราคาลบลงมา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็ลบไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของ ราคาของ BTS นะครับก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาของ BTS ค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ จากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าราคายังคง ไม่ขึ้นไม่ลงก็คง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็แต่นะครับเขามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ นั่นหมายความว่าในวันถัดไปอาจจะเปิดแล้วก็ sideway ขึ้นไปต่อก็เป็นไปได้นะครับโดยมี parabolic S A R รองรับอยู่ด้านล่าง แม้ว่าวันนี้จะมี volume ออกเยอะก็ตามเป็น volume แท่งสีแดงนะครับแล้วก็ ราคาออกอยู่ที่ แปดจุดห้า แปดสิบห้าจุดหกหก million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ถึง Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ตัวตัว อาร์ เอส ไอ Sideway ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ โอ บี วี Sideway ถึง Sideway ไปทางด้านข้าง ก็ยังคงยืนยันว่าราคามีโอกาสที่จะ Sideway ออกด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ จับตาดูนะครับ มาที่ตัวที่ สี่นะครับตัวนี้สำคัญนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ โดยราคามาอยู่ที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์นะครับของ WHA นะครับแล้วตัวนี้ก็จะค่อยๆบวกขึ้นมานะครับเพราะว่า สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่ง week ที่ผ่านมานะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเก้า เท่านะครับมี yield อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์ต่อหุ้น น่าน่าสนใจนะครับ ดับเบิลยู เอช ไอ นะครับ ไอ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ WHA ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับเราก็บอกไปแล้วเมื่อตอนเช้านะครับว่าน่าสนใจตัวนี้นะครับในคลิปในคลิปช่วงเช้าก่อนที่จะเปิดตลาดในวันนี้นะครับก็ คลิปล่าสุดนะครับก็ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับแม้ว่า volume จะเป็น volume สีแดงนะครับมี volume เข้ามาที่ แปดสิบสองจุดแปดแปด billion นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นและยืนเหนือเส้น Zero Zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันกับ อาร์ เอส ไอ Sideway ขึ้นไปนะครับที่ ห้า หกสิบสอง นะครับ Sideway up ขึ้นไปแล้วก็ โอ บี วี Sideway up ขึ้นไปนะครับ โอ บี วี ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้นมี indicator ยืนยันเป็นขาขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี เป็นขาขึ้นแต่ว่ามี volume ขาออกแต่ว่ามี parabolic S A R เป็นขาขึ้น ราคาจะขึ้นไปก็ค่อยขึ้นไปเพราะนั้น ตัวนี้นะครับแนวโน้มของราคาแนวรับที่ ส มจุดสามสี่ สตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สูงสุดก็คือ สามบาท ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นไป แล้วก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองในวันที่ราคา สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเกิดอดทนถือต่อไปนะครับ นี่คือ WHA นะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้ต่อมาก็คือ CCET นะครับทำไมตัวนี้ยังคงทำกำไรต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า ราคานะครับสามเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่ง week ที่ผ่านมาก็บวกไปอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในแนวโน้มของการ up ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะทำกำไร โดยนะครับวันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์นะครับ ราคาแนวรับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ โดยมี พี อี ที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม สตางค์นะครับ ก็ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ไปดูกราฟของ CCET จังหวะยังคงมีโอกาส sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แท่งเทียนมีโอกาส บวกขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูดูจากจังหวะของแท่งเทียนนะครับ ก็คือมีแท่งเทียนที่มีไส้เทียน ยาวด้านล่างแล้วก็ด้านบน แล้วก็ในวันถัดไปมีโอกาสที่จะเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับสำหรับ CCET นะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume สีแดงนะครับ มี volume เข้าเพียง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปดจุดสี่สอง million แล้วก็ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป ยืนอยู่บนเส้น zero ยืนอยู่บนเส้น Signal อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นเกือบจะไปชน overbought นะครับ อยู่ที่ หกสิบ หกสิบ หกสิบสาม นะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม เป็นจังหวะอันดีนะครับ แล้วก็ยืนยันขาขึ้นด้วย โอ บี วี นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มเป็นจังหวะขาขึ้นและเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ นี่คือทั้งหมดที่เรานำมาเล่าและให้เห็นจังหวะที่จะทำกำไรในแต่ละตัวของ indicator ของหุ้นแต่ละตัวนะครับว่าจะเก็งกำไรอย่างไร คือถ้าท่านดูกราฟต้องดูให้เป็นนะครับ ดูให้ออกว่า กราฟนั้นใช้ตัวอะไรเป็นตัวบ่งบอกว่า ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้น ถ้าเราดูออกตรงนี้เราก็จะเก็งกำไรได้ถูก แล้วก็จะทำกำไรได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็ฝากทั้งทุนไว้ กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ด้วยความเคารพและนับถือไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ